เหตุผลที่หนิงขอแถลงข่าววันนี้เพราะว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันลามปามมาถึงครอบครัวหนิงน้องสาวหนิงคือคุณแนนต้องป่วยเข้าโรงพยาบาล คุณแม่หนิงนอนไม่สบายอยู่บ้าน3 วันเครียดกับเรื่องข่าวที่มันไม่จบสักทีนึง ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหนิงก็ เงียบมาตลอด2 เดือน ไม่เคยพูดอะไรเลยไม่ไปทำงานนักข่าวไปตามถึงที่ทำงานก็จะมีหมายศาลเปลี่ยนว่าหนิงไม่ได้ทำพิธีกรงานในวันนั้น มันพอแล้วอ่ะคือถ้าตราบใดที่หนิงไม่พูดหนิงก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังตามหนิงไม่จบวันนี้หนิงก็จะพูด
อยากจะพูดอะไรบ้างคะวันที่ตั้งใจจะ
เอาเป็นว่าหนิงใคร ข้องใจในเรื่องอะไรแล้วอยากจะถามดีกว่าค่ะ
คือเหมือนกับว่าพี่หนิงพยายามที่จะหยุดแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมหยุดหรือเปล่าคะเลยออกมาแถลงในวันนี้อะค่ะ เกี่ยวไหมเอ่ย
มีส่วนค่ะ
อืแสดงว่าที่เขาไม่ยอมหยุดมันมีผลกระทบต่อครอบครัวเราหมดเลยตัวเรา
คืออย่างล่าสุดเนี่ยนะคะหนิงก็งงมากว่ามันมีอินสตาแกรมใช้ชื่อหนิงปณิตาไปเขียนว่าเขาซึ่งหนิงไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยทั้งที่แบบข่าวออกมาหนิงก็เงียบเลือกที่จะเงียบคือ คนประชาชนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะว่าว่าวันนี้หนิงออกมาพูดทำไมแต่พี่นักข่าวที่อยู่ที่นี่ทุกคนหนิงเชื่อว่า เกินกว่าครึ่งที่โทรหาหนิงแล้วติดต่อหนิงไม่ได้ แล้วเกินกว่าครึ่งที่รู้ว่าบางงานมีหมายศาลว่าเป็นหนิงทำงานในวันนั้น
หมายสารนะไม่ใช่หมายสาร
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หมายเชิญ
หมายเชิญโทษหมายเชิญว่าหนิงจะต้องทำงานในวันนั้นแล้วสุดท้ายก็คือหนิงไม่ไป เกินกว่าครึ่งน่าจะรับรู้ตรงนั้นซึ่งโอเค ถ้าน้องสาวหนิงไม่เครียดจนเข้าโรงพยาบาลแม่หนิงไม่เครียดจนป่วยหนิงก็จะไม่พูดอะไรหนิงก็จะเลือกที่จะเงียบ
ก็ ผมอุ้ย โหมันขังเว้ย ผมเนี่ยพูดไปหมดแล้วผมอยากให้จบตั้งแต่วันที่ผมลง Instagram นะครับวันนั้น ก็คิดว่าควรจะเงียบกันได้แล้วเพราะว่า ผมก็พอแล้วผมก็บอกจริงๆว่า ตอนนี้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกดูแลภรรยามากมากอะไรที่พลาดที่ผ่านไปแล้วก็ ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายนู้นแล้วก็ฝ่ายนี้ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะฮะที่นั่งตรงนี้แนน คือเพื่อนสนิทเพื่อนรักเลยหนิงก็คือภรรยาที่รักลูกสาวนะฮะครอบครัวผมทั้งหมดที่ต้องมานั่งปวดหัวกับข่าวไอ้ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ครอบครัวหนิงแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาให้เวลาใครถามว่าเอ้ยนี่เพื่อนจินไอ้จินไปทำอะไรวะ นี่ผมบอกเลยผมทำจริงแล้วผมจบจริงนะครับตอนนี้ ผมมีแต่ งาน ลูกแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เมีย นะครับเท่านั้นเอง
มีการได้คุยกันกับทางโน้นแล้วหรือเปล่า
ผมไม่คุยก็ผมก็เงียบพอแล้ว
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่มีการติดต่อกันแล้ว
ไม่มีการติดต่อ
ไม่คิดที่จะแบบบอกให้เขาหยุดได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ จะไปห้ามใครอะครับ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะผมคิดว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาแถลงนะเพราะก็ไม่อยากจะโต้ไปโต้มา ไม่อยากจะสาวแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็แต่ว่าโอเคก็ขอวันนี้ก็คือขอผมพูดแค่นี้คือผมออกมาผมจะบอกว่าผมเป็นลูกผู้ชายพอผมยอมรับในสิ่งที่ผมทำผิดนะฮะผมขอโทษครอบครัวผมขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตอนนี้ผมจะดูแลลูกผมให้ดีคือทุกวันนี้ผมตื่นมาก็เล่นกับลูกทุกเช้าซึ่ง มันก็ ทำให้เราหน่วยยืนมอง ย้อนกลับไปว่าเอ้ยเราไปทำได้ยังไงวะ คือแบบยิ่งเห็นหน้าลูกทุกวันเนี่ยมันจะยิ่งแบบย้อนกลับไปไอ้ห่ากูทำได้ยังไงวะเนี่ย ทำไมกูไปทำเรื่องเลวอย่างนี้วะ คือทำอะไรทำไมไม่คิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังพยายามกลับให้ครอบครัวกลับมาดีกันมากๆอยู่นะฮะผมก็พยายามทำดีกับคุณหนิงเพราะเขาผิดกับเขามาเยอะนะฮะทำดีกับลูก แล้วก็ขอร้องเลยครับ แนนเนี่ยครับเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย นะฮะอย่าเอาแนนเข้ามาเกี่ยวเลยเขาก็ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งทำงานปกติสุจริต นะครับ ขอร้องนะครับ
อือฮึ
แสดงว่ามีผลกระทบต่อตัวแนนแล้วแนนอยากจะ
ก็ มีค่ะมีเยอะมาก
แถลงอะไร
มีหลายๆอย่างเลยทั้งเรื่อง
คือหนิงต้องพูดอย่างนี้ว่าในฐานะของน้องหนิงเนี่ย หน้าที่การงานของน้องหนิงทั้ง3คนที่ทำงานอยู่ ก็ทำงานอยู่ในองค์กรที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วเขาจะต้องมานั่งตอบคำถาม ในเรื่องที่เขาไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วแนนเองเนี่ยแนนคอยอยู่ข้างๆหนิงเหมือนผู้จัดการส่วนตัวหนิงเองด้วยซ้ำมีอะไรเขาจะต้องตอบทุกอย่างแทนหนิงแต่กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งนู้นมาบอกว่าแนนเนี่ยไปใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าเขา โน่นนี่โน่นนั่นบ้างซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา แนนไม่เคยไป
คือจริงๆเหมือนเขาหาว่าเราไปขอโทษเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆคือตัว
ทำอะไร
เล่าเลยฟังว่ากับพี่ตั้มเนี่ยรู้จักแค่รู้จักแบบเดินไปอ้าวพี่ตั้มหวัดดีแค่นั้นไม่ได้มีอะไรไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยแล้ววันนั้นที่คุณตั้มเขาอธิบายว่า เขาไปรู้จักกับจินที่งานแต่งงานม่านน้องคนเล็กนะคะ งานม่านน้องคนเล็กคือเนยก็เห็นเองกับตาแต่คือเนยไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครตอนนั้นเอาพูดตรง แล้วก็ไม่ได้มีใครเมนชั่นอะไรถึงคุณตั้มเลยรู้แต่ว่ามีบุคคลคนหนึ่งที่เขียนแบบเหมือน IG ขึ้นมาชื่อว่าใช้ชื่อว่าคนดี แต่โอเคยอมรับว่าเหมือนพอเราเห็นนะเราโกรธแทนพี่อ่ะเราก็ยอมรับว่าเราไปช่วย repost ว่าเอ้ยไป follow หน่อยวะอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนแบบพอเราไปทำแบบนี้คนก็นึกว่าเป็นเราแล้วเฮ้ยสาบานเลยคือมันไม่ใช่เราทำอะไรเงี้ยคนก็ลุมด่าเราไม่ว่าจะเป็นทางนู้นก็เขียนสร้าง IG ปลอมหรือ whatever อะไรก็ตามคือขึ้นเหมือนมาว่าทางเราอะไรเงี้ยคือมันหนักมากเยอะมากจริงอะไรเงี้ยจนกระทั่งคือเราทนไม่ไหวเราก็เลยกับพี่ตั้มเนี่ยเรารู้จักส่วนตัวเราก็เลยโทรหาพี่ตั้มเองบอกว่าเฮ้ยพี่แนนนะ เนี่ยอยากจะเคลียร์หน่อยว่ะอะไรเงี้ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยเราอ่ะไม่ได้ทำนะเฮ้ยอย่าเข้าใจเราผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะจะให้เราขอโทษเราก็ไม่รู้จะขอโทษอะไรอะไรเงี้ย
สั้นๆ
ซึ่งพี่ตั้มก็โอเคก็เข้าใจตามนั้นแต่มันก็เหมือนมันก็ไม่จบอ่ะมันก็ยังแบบ คือจริงๆเราไม่ได้อะไรเลยนะคะถ้าเขาไม่พยายามจะแท็กชื่อเราเข้าไป จนเนี่ยบางทีในทนไม่ไหวเนี่ยก็เลยใช้ชื่อตัวเองเพราะเราไม่ได้เฟกอยู่แล้วแล้วก็เอาชื่อตัวเราเองนี่แหละตอบเข้าไปว่าคุณเราไม่ได้ว่าอะไรคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าอะไรคุณ คุณจะเข้าใจยังไงเราไม่รู้เราบังคับให้คุณเชื่อเราไม่ได้แต่เราไม่ได้ทำเราก็คือเราไม่ทำเราก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วอย่างที่มาบอกว่าน้ำหวานเองคุณน้องคนนั้นเขา ไม่รู้จักจิน หรือไม่ติดต่อจินหรือไม่อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
อ่านตามข่าวเลยดีกว่า
อ่านตามข่าวนะคะ จากหนังสือพิมพ์ที่หนิงได้อ่านข่าวเนี่ยของสยามบันเทิงนะคะในวันที่ 9-15 มีนาคมนะคะจากคำสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ นักข่าวถามว่าเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตครอบครัวของหนิงจินหรือเปล่าหนิงอ่านตามข่าวนะคะ เธอย้ำชัดอีกครั้งว่าเราไม่ได้ยุ่งกับเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเราอยู่ของเราเฉยๆ ถึงเราจะไม่รู้เรื่องครอบครัวเขาย้ำนะคะว่าเราไม่รู้เรื่องครอบครัวเขาแต่เราก็ไม่ได้คุยกับเขาอย่างที่เป็นข่าว เอาเป็นว่าคุณน้ำหวานรู้จักคุณจินนะคะ เพราะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาหนิงรับรู้เรื่องนี้ ตั้งแต่ วันที่19ที่เขารู้จักกัน ตามข่าวเขาบอกว่าเขารู้จักกันวันที่19วันที่19คือในความเป็นจริงแล้วเขารู้จักกันตอนกลางคืนคือคืนวันที่18พลาดไป19ตอนตี 3ซึ่งมันเป็นงานพิธีเลิกมั่นของน้องสาวซึ่งตัวหนิงเองไม่ได้เดินทางไปหนิงไปในคืนงานเลี้ยงวันที่19หนิงเห็นแล้วว่าคุณจินอยู่กับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งโดยเซนส์ผู้หญิงนะคะ รู้สึกได้เลยว่ามันประหลาดแต่ก็ไม่คิดที่จะพูดอะไรจนกระทั่งคืนวันที่22มันมีโทรศัพท์เข้า มาชนิดที่เรียกว่าต้องรับโทรศัพท์หนิงก็เลยรับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ได้ทราบว่า น้องคนนั้นชื่ออะไรเป็นใครแต่บังเอิญว่าจริงๆแล้วหนิงก็ เคยได้ยินชื่อ น้องคนนั้นหรือเคยได้รู้จักเขาหนิงรู้จักเขาแต่เขาอาจจะไม่รู้จักหนิงนะคะอยู่ก่อนแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มีการโทรแล้วก็เคลียร์พูดคุยกับคุณจินและก็เลือกที่จะ อยู่เฉยๆนิ่งๆหลายๆคนอาจจะด่าบอกว่าวันนี้หนิงออกมาปกป้องจิน ออกมาพูดทำไมไม่ด่าฝ่ายชายบ้างทำไมด่าฝ่ายหญิงแล้วแต่ฝ่ายหญิงจะออกมาพูดเพื่ออะไร หนิงกับคุณจินก็มีการคุยกันมีการคุยกันนะคะก็มีการตกลงกันมีการคุยกันไม่ใช่ว่าไม่ตำหนิฝ่ายตัวเองตำหนิเหมือนกันค่ะแต่ก็อยากจะบอกว่าความจริงคือความจริงทำอะไรก็คือให้ยอมรับความจริงซะ เพราะหนิงเลือกจะนิ่งตั้งแต่วันที่19มกราจนถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ2เดือนแต่เรื่องไม่จบ แล้วอย่ามาพาดพิงถึงครอบครัวหนิงถ้าพาดพิงถึงครอบครัวหนิง
แล้วประเด็นคือเหมือนจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเพราะว่าเราก็เงียบเนาะแต่ว่าฝ่ายนู้นก็โพสอะไรก็ไม่รู้ทุกวันเนี่ยว่าพี่ๆนักข่าวคงเห็นนะคะโพสอะไรแบบเยอะแยะมากมายจนกระทั่งแบบคือ มันต้องพูดแล้วอะวันนี้ต้องพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หนิงมีอันนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวนี้
ตลอดเวลาที่เขาบอกว่าเขาเลิกคุยกับจินเขาไม่รู้จักจินเลยเขาไม่อะไรจินเลย
นั่นเอง นะคะ ช่วงที่เขาบอกเขาอยู่อเมริกาในข่าวเขียนว่า คุณจินเองเนี่ยโทรหาเขาวันละ10 รอบซึ่งในความเป็นจริงแล้ว incoming call คือเบอร์ที่เขาโทรเข้ามาแล้วคุณจินไม่ได้รับ เบอร์ที่เขาโทรเข้ามาแล้วคุณจินไม่ได้รับก็มีคุณจินโทรหาเขาก็มีจริงเขาโทรหาคุณจินก็มีจริง นะคะ และก็ยังมี message นะคะ ที่ เขาใช้คำพูดว่า
ตอนไหนวะ
จินยังไม่เคยเห็นอันนี้นะคะ ต้องบอกว่าจินยังไม่เคยเห็นต้องบอกว่าจินยังไม่เคยเห็นนะคะ
เราต้องสารภาพก่อนต้องสารภาพก่อน ไม่หรอกเพราะว่าเราไปเห็นในสารภาพก่อนว่าเราเห็นใน iPad
คือจริงๆแล้วหนิงอะไปเห็นใน iPad เพราะว่าโทรศัพท์มือถือจินเนี่ยลิงก์กับ iCloud นะคะหนิงก็เลยดูโทรศัพท์จินแล้วเก็บหลักฐานนี้ไว้ทุกวันเป็นเวลาประมาณ2เดือน
จำไว้นะ iPad เก็บติดตัวไว้
คือจริงๆไม่ได้จะออกมาพูดนี่สาบานแต่ว่าคือถ้าเขาจบเนี่ยทุกอย่างมันจะไม่ออกมา ก็ยอมรับว่า
นะคะ เดี๋ยวให้แนนอธิบายให้แล้วกันนะคะเขาส่งมาว่า
มีการเช็ค
if you are free call me back ได้ไหมคะ Never mind นะคะ Stay with your family and I will do what I have to do เขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรอะนะที่คุณจะอยู่กับ family ฉันก็จะทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำ I'm sorry for disturb ขอโทษที่แบบรบกวนคุณนะคะ I คิดว่า I care you แต่ you อะ care me บ้างหรือเปล่า นะคะแล้วก็อีก message หนึ่งก็คือว่า I love you นะคะ honey ถ้าใช้คำว่า I love you นะคะ honey เนี่ยแสดงว่าน้องคนนี้ไม่รู้จักคุณจินใช่ไหมคะและน้องคนนี้ ไม่มีอะไรกับคุณจินใช่ไหมคะ เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยหนิงเคลียร์แล้วทุกอย่างแล้วขอให้จบ แล้วจบจริงๆอย่าได้พาดพิงอะไรถึงหนิงและครอบครัวของหนิงอีกเลย
แมสเซจยังมีมากกว่านี้ที่เห็นยังมีมากกว่านี้อีกเยอะมากๆถ้าเกิดว่าคือจริงๆแล้วไม่ได้จะอะไรทั้งนั้นเลยนะคะแค่ขอให้แบบทุกอย่างแบบจากวันนี้ไปแล้วจบเพราะว่ายังไงทางจินเองก็เลิกยุ่งอยู่แล้ว
แล้วก็ วันที่ก่อนจะเดินทางกลับจากอเมริกานะคะก็ส่งไฟล์ตั๋วเครื่องบินมาให้จิน แล้วก็บอกว่าให้ช่วยไปรับด้วย นี่นะคะหลักฐานที่ส่งไฟล์วันเลื่อนเดินทางกลับ
หนิงมองนี่หน่อยหนิง
เข้ามาจากไหน
เก่งวะล่ะ
โอเคค่ะสำหรับหนิงจบแล้วค่ะ
แสดงว่าเขาก็รู้อยู่
จากหลักฐานเขาต้องรู้ค่ะ แล้วจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้น ในวันที่หนิงได้คุยกับเขาหนิงก็แจ้งให้เขาทราบแล้วว่าหนิงกับคุณจินไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะก็ยังใช้ชีวิตครอบครัวกันอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้แยกเตียง
แล้วก็อะไรนะคะ ถ้าได้ใครที่ตาม IG หนิงเนี่ยเป็นพักๆจะเห็นว่าบางวันหนิงก็โพสต์รูปถ่าย3คนแม่ลูกนอนกันอยู่บนเตียงอะค่ะมันก็ไม่ได้แยกเตียงอะไรนะคะ
พี่หนิงค่ะนอกจากหลักฐานพวกนี้ค่ะเห็นว่าพี่หนิงมีคลิปวิดีโอด้วยคิดจะเอามาปล่อยไหมคะ
จริงๆหนิงยังมีอะไรอีกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอามาเพราะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
ทางฝั่งพี่จินเองเห็นไฮโซน้ำหวานเขาออกมาบอกว่าเขามีคลิปเสียงที่พี่คุยกับเขาไว้
ก็มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะครับถ้าอยากจะออกมาผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ยอมรับผมส่งจริง
ทราบใช่ไหมคะว่าเขามี
มันก็ส่งใน WhatsApp อะฮะคือมันก็โหลดเข้าเครื่องอยู่แล้วอะแต่ว่า มันนานแล้วอะ คือ มันเป็นเวลาเกิน1 เดือนอะก็ ผมไม่ได้เพิ่งส่งเมื่อวานนี้
พี่จินเลิกคุยกับเขามานานเท่าไหร่เลิกติดต่อ
บอกตรงๆเลยครับไม่นานเพิ่งอาทิตย์กว่าครับ
แสดงว่ากลับจากอเมริกายังได้คุยกัน
นิดเดียวฮะ
ก็เหมือนมันมีข่าวว่า
คือที่คุยกันเนี่ยคุยเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันรูปหลุดไปเพราะว่าผมเอาโทรศัพท์ไปซ่อม ซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า คือเราเอาไปซ่อมปั๊บเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่มาให้เลยเราก็มัวแต่ดีใจได้เครื่องใหม่ลืมไปว่าของมันอยู่ในเครื่องเก่าหมดเลย
แล้วก็โดน message จากพี่สะใภ้ส่งกลับมาคือก็ บอกตรงว่าไปแอบดู ว่า
คือมันมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งนะคะ จากตามข่าวเนี่ยทั้งทางโน้นเองเนี่ยทุกคนก็จะพูดทางฝ่ายโน้นเองเนี่ยจะพูดกันทุกคนว่า เป็นคนมีศีลธรรมจรรยาไม่สนับสนุนให้ ผู้หญิงคนนั้นทำเรื่องแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็มี message อยู่ message หนึ่งที่ทางพี่สะใภ้เขาเนี่ยนะคะส่งมาว่าถ้าคุณจินไม่เคลียร์ทุกอย่างภายใน 24 ชั่วโมง เขาก็จะปล่อยคลิปเสียงคุณจินออกมา แสดงว่า ทั้งหมดก็จะต้องรู้กันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ
message อยู่เดี๋ยวจะส่งให้
เดี๋ยวจะส่งให้แล้วกันค่ะ
พี่หนิงคิดว่าที่ฝั่งเขาไม่ผิดเขาต้องการ
อันนี้หนิงไม่ทราบค่ะไม่ทราบจริง
ทราบไหมคะ
อะไรนะฮะ
ฝ่ายนู้นต้องการอะไรทราบไหมคะ
ต้องอะไรนะครับ
เขาต้องการอะไร
ต้องการอะไรทราบไหมคะ
เขาต้องการคุณจีนหรือเขาต้องการเข้าวงการคะ
โอ๊ย ไม่ทราบหรอกครับเขาบ้านเขาก็มีเงินเขาคงไม่อะไรหรอก ผมไม่ทราบผมไม่รู้จริงผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกแล้วว่าวันนี้ มาเพื่อจะบอกว่า ยังรักลูกเมียเหมือนเดิมนะ
ไม่แล้วในของจินกับเขาอะค่ะ
จินได้ถามเขาไหม
ได้คบต้องการอะไรหรือเปล่าหรือว่าแค่
ผมไม่เคยถามนะครับ อ๋อผมไม่เคยถามอะไร
แล้วหลังจากที่เป็นข่าวมาพี่จินคุยกับเขาถึงเรื่องข่าวไหมครับ
ไม่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยดูข่าว คือบอกตามตรงเลยเนี่ยพวกนี้ไม่เคยอ่านเลย หรือว่าจะเป็นอะไรที่ฝั่งที่ทางนั้นเขาเขียนมาก็ไม่เคยอ่านเหมือนกัน คุณหนีเขาก็ส่งมาให้ดูผมก็ไม่กดคือผมขี้เกียจดูอ่ะผมมีเรื่อง ที่บ้านงานยุ่งมาก
แต่พี่จินทราบไหมคะว่าทางเขามีข่าวว่าเป็นแบบเป็นมือที่สามเป็นแย่งสามีชาวบ้านเขาเยอะๆเนี่ยพี่จินทราบไหม
ก็ไม่ได้สนใจครับ
ได้เคลียร์กับเขาไหมคะว่าเขาจะยอมจบ
คือไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่องใครเท่าไหร่ ก็แต่ก็
ได้เคลียร์กับเขาไหมคะว่าเขาจะยอมจบกับ เรื่อง
ผมก็เงียบไปเลยเขาก็เงียบไปเลยอะฮะผมก็คิดว่าต่างคนคงต่างจบอะไร นะฮะเพราะว่า มันเงียบไปทั้งคู่อะผมว่ามันก็ต่างคนต่างอยู่ก็ได้
อย่างมันมีข่าวว่าพี่จินกับเขานั้นเจอกันที่โรงแรมพันหลังแล้วพี่หนิงมาตาม
จริงค่ะ
จริงครับวันนั้นก็คือเขามาเรื่องนี้แหละครับไอ้เรื่อง ภาพหลุดเนี่ยครับเขามาคุยกับผมเรื่องที่ภาพมันหลุดออกไป ฮะซึ่ง อะไรนะฮะ เป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็บอกเราก็บอกว่าเฮ้ยหลุดออกไปนี่เราไม่รู้จริงๆมันหลุดมาจากโทรศัพท์ที่มันเสียมันไปซ่อมอันนั้นผมก็พูดไปผมก็พูดกับทุกคนอย่างเงี้ย จากทางฝั่งของเขาผมก็บอกว่ามันหลุดจากโทรศัพท์ที่ผมส่งไปซ่อมจริง
ๆเหมือนตอนที่พี่พยายามจะตีห่างจากเขาแต่ดูเหมือนเขาจะตามตีพี่ตลอดเลยหรือเปล่า
ไม่หรอกครับผมไม่หรอกครับผมว่าต่างคนมันก็เลยต่าง ค่อยๆเนี่ยสวนทางกันออกไป
แต่ฟังจากเขาเหมือนเขาบอกว่าจินตามตี
ก็แล้วแต่จะพูดอะไรก็
ช่วงนั้นคือเหมือนคบกันหรือว่า จินตามจีบอย่างเดียว
จะให้พูดยังไงดี
เอา message ไปดูดีกว่าเดี๋ยวจะได้รู้ว่า
เอางี้ดีกว่าครับเรื่องมันผ่านไปแล้วอะครับคือผมไม่อยากจะพาดพิงถึงใครอีกนะฮะผมอยากให้จบเพราะว่าจริงๆผม สงสารที่สุดลูกผมเนี่ยเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย นะฮะคือ ให้มันหยุดนะครับแล้วก็
คือให้เขาหยุดดีกว่าค่ะตอนนี้ของเรา
ขอให้หยุดหมดเลยหยุดหมดเลยนะเพราะว่าเราก็หยุดเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่า
ตอนนี้เราขออยู่กับลูกเรา happy
เห็นเขาบอกว่าเขาจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังงงว่าจะฟ้องอะไรก็รอหมายศาลอยู่ว่าจะฟ้องอะไร
แต่เราเตรียมพร้อมว่าถ้าฟ้อง
จริงๆต้องบอกว่า ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะก็เลยยังงงว่าจะฟ้องเรื่องอะไรเพราะว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยหนิงจะบอกว่าจะฟ้องเอาความเอาอะไรโดนปรับกันเท่าไหร่ฟ้องว่าหนิงโดนแย่งสามีเหรอคะ เรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเรื่องของศีลธรรมจรรยาความถูกความ อะไรควรอะไรไม่ควรจะฟ้องร้องเอาเรื่องอะไรอะค่ะ
แล้วพี่หนิงกับ ปรับความเข้าใจกันเนี่ยครับพี่หนิงกับจริง
อะไรนะครับ
อยู่ครับระหว่างสองคน
ผมกับเขาเหรอฮะ
คุยกันจริงจังต้องบอกว่าจริงๆหนิงคุยตั้งแต่วันที่22แล้ว
เขาคุยจริงจังมาตลอดแหละ
แล้วหนิงก็คุยจริงจังมาตลอดหนิงก็บอกว่าจบนะ
แต่ผมก็ร่อนเอง ผมผิดเองผมผิดเอง
พี่หนิงคะอย่างวันที่ขับรถตามไปเราได้เคลียร์กับน้ำหวาน
หมายความว่ายังไงนะคะ ไม่ได้ขับรถตามไปนะคะบังเอิญว่าหนิงอยู่ในร้านนั้นก่อนค่ะบังเอิญว่าหนิงอยู่ในร้านนั้นก่อนค่ะ
แล้วพี่หนิงได้เคลียร์ได้เคลียร์
เจอตัว
เจอตัวอะไรอย่างเงี้ย
เจอค่ะ
เคลียร์กัน
ไม่มีความจำเป็นต้องเคลียร์ค่ะแค่ให้เขารู้ว่าเราเห็นก็พอแล้วอย่างที่หนิงบอกว่าหนิงไม่จำเป็นจะต้องไปเคลียร์อะไรกับเขาเพราะหนิงได้แจ้งเขาตั้งแต่วันที่22มกราแล้วว่า ครอบครัวเรายังอยู่ด้วยกันนะแล้วตลอดตั้งแต่หลังวันที่22มกราเนี่ย เดือนเดือนนึงเนี่ยเราก็จะไปพักผ่อน weekend กัน อย่างน้อยๆอาทิตย์เว้นอาทิตย์กันอยู่แล้วรูปใน IG ก็มีขึ้นอยู่แล้วมันก็จะต้องเห็นกันอยู่แล้วว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
คือหลังจากนั้นมาพี่หนิงก็เก็บมาตลอดภาพหลักฐาน SMS อะไรอย่างนี้เราก็รู้ตลอดคือเราก็
ทราบตลอดค่ะทราบตลอด2 เดือนแล้วก็ทราบตลอด2 เดือนที่ข่าวออกมาตลอดแต่ก็ไม่เลือกที่จะพูดอะไร
แล้ววันนั้นที่ได้เจอกันครับทางฝั่งนู้นมีปฏิกิริยาอะไรเวลาเห็นพี่หนิงบ้างไหมครับ
เขาก็คงต้องตกใจมั้งคะ
แต่เขาก็ไม่ได้เคลียร์อะไรว่าเขาจะยอมจบ
คืออาการเขาดูมึนเมาอะค่ะ ก็เลย หรือไม่เมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูเขางงๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตกใจหรือเปล่าดูเขาแบบ งงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปคือณตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะยอมจบ หรือว่าแค่การเงียบกันไปเฉย
ผมว่าจบแล้วล่ะต่างคนต่างเงียบไปก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรมัน ไม่มีใครยุอะไรขึ้นมามันก็ไม่มีเรื่องแล้วนะครับ
พี่หนิงครับแล้วในความสัมพันธ์ของครอบครัวตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับ ดีมาก
เหรอ
ใช่ครอบครัวนะ ก็ผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิมรักลูกดีมาก
ความไว้เนื้อเชื่อใจ
ก็ถามว่ามันจะต้องหายไปบ้างไหมมันก็คงต้องหายไปแต่อย่างที่หนิงยืนยันว่า
จาก100ก็เหลือ1เลย
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความเป็นครอบครัวหนิงบอกแล้วค่ะว่าหนิงยึดมั่นในสถาบันครอบครัวแล้วหนิงเชื่อว่าคนเราเนี่ยทุกคน ไม่ว่าคุณจินไม่ว่าหนิง ทุกคนเกิดการผิดพลาดกันได้หมด แต่ว่าถ้าผิดพลาดแล้วแก้ไขกับมันมันก็ดีกว่าที่เราจะไม่ให้โอกาสกันแก้ไขกัน และอีกประเด็นหนึ่งที่หนิงรู้สึกว่าหนิงค่อนข้างซีเรียสคือในอินเทอร์เน็ตเขียนด่าหนิงว่าที่หนิงต้องโดนแบบนี้เพราะว่าหนิงไปแย่งสามีชาวบ้านเขามาก่อนคุณจินมีครอบครัวมาก่อนหนิงขอยืนยันว่าคุณจินไม่เคยแต่งงานมีครอบครัวนะคะและหนิงก็ไม่เคยแย่งใคร แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตก็เขียนว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยป่านนี้หนิงก็คงจะ เลิกกับจินไปแล้วอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้เพราะว่าจะต้องใช้เงินจินทุกวันนี้ธุรกิจดร.จาร์ของหนิงกำไรปีหนึ่ง
ฝากด้วยฝากด้วย
หลายล้านอยู่เหมือนกันค่ะนะคะก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินคุณจินก็กรุณาอย่าใช้คำพูดอะไรที่ว่าให้เราบั่นทอนความรู้สึกเลยเพราะตอนนี้เราก็รู้สึกแย่มากพออยู่แล้วคือมีปัญหากันแบบถ้าไม่ชอบเราก็อย่าเขียนด่าเราแต่ถ้าจะเขียนด่าเราให้เรารู้สึกแย่เราแย่มากพอแล้วอะตอนนี้อะ
หนิงให้จินสัญญาอะไรบ้างไหมคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าจะไม่มีอีก
ไม่เลยค่ะ คำสัญญาหรือว่าอะไรก็แล้วมันก็เป็นเพียงสิ่งที่พูดมาหนิงดูจากพฤติกรรมดีกว่าว่าพฤติกรรมเป็นยังไงสิ่งที่เขาพยายามจะทำดีกับเราพยายามที่จะชดเชยในสิ่งที่มันผิดพลาดไปอันนั้นน่ะหนิงว่ามันสำคัญกว่าคำสัญญาคือถ้ามัวแต่มานั่งสัญญาแล้วสุดท้ายไม่ทำอะไรเลยตัวเองเราก็เจ็บอีกเหมือนเดิมอะค่ะ
พี่หนิงเคยท้อไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา
ท้อค่ะท้อทุกวันท้อทุกวันแต่ต้องบอกว่า สิ่งที่ทำให้หนิงอยู่ได้คือ วันนี้มันไม่ใช่ตัวหนิงคนเดียวอะค่ะมันมีลูกมันมีน้องนิรินทร์มีน้องสาว มีครอบครัวที่น่ารักครอบครัวคุณจินเองคอย support หนิงตลอดเวลาคือรอบๆข้างหนิงทุกคนอยู่ข้างๆหนิงตลอดมันก็เลยทำให้ มีกำลังใจหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแฟนคลับหนิงทั้งที่หนิงรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ดีจะส่งข้อความมาหาหนิง ก็ทุกเนี่ยคือทุกกำลังใจหมดแต่หนิงอยากจะขอวันนี้จริงๆนะคะว่าโดยเฉพาะบรรดากลุ่มแฟนคลับหรือกลุ่มคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตแล้ว รักและชื่นชอบในตัวเรากรุณาว่า อย่าได้ไปเขียนอะไรโจมตีฝ่ายตรงข้ามเลยเขียนไปปุ๊บเนี่ย
มันจะมาเดือดร้อนเราแทน
คนที่เดือดร้อนมันจะกลายเป็นหนิงมันก็จะกลายเป็นว่าหนิงเป็นคนทำแฟนคลับหนิงบ้างอะไรบ้างซึ่งบางคนหลายๆคนหนิงก็ไม่รู้จักจริงๆแต่หนิงรู้ว่าพวกคุณรักแล้วก็ห่วงใยหนิงจริงๆอันนี้หนิงขอว่าให้มันจบจริงๆค่ะ
จริงคะรูปภาพจะไม่มีแล้วใช่ไหมมีแค่นั้นเลย
<laughs> ต้องไปถามที่ศูนย์เขาแล้วครับ <laughs> อย่าถามผมเลย
ไม่เท่าที่ถ่ายเพราะเขาบอกว่าเหมือนจินเคย
อ๋อไม่มีแล้วฮะผมคือผมมันไม่เคยส่งภาพออกไป
อาจจะไม่แค่นั้น ไม่หมายถึงว่าเท่าที่เห็นมันจะมีภาพแค่นี้
นะฮะ
มันมีมากกว่านี้
ใช่ครับ
คิดว่า
ไม่น่าจะนะครับถ้าเกิดคือทุกอย่างมันอยู่เครื่องนั้นน่ะเพราะว่า เครื่องนั้นมันส่งไปเมื่อ
ใครอยากรู้ก็ไปตามเครื่องนั้น
2 อาทิตย์ที่แล้วคือเครื่องนั้นน่ะเครื่องทุกอย่างมันอยู่ในเครื่องนั้นหมดเลยจริงๆฮะ
หนิงเห็นภาพ
คือผมเอากลับมาผมได้แต่เครื่องเปล่ามาผมไม่เหลืออะไรเลย
หนิงเห็นภาพแล้วยังไงบ้าง
คือเราได้ยินเสียงเราอาจจะแบบเห็นได้ยินหรืออะไรเงี้ยแต่พอไปเห็นภาพแล้วภาพนี้พี่ขอย้อนถามรู้สึกยังไงบ้าง
คือทุกครั้งที่หนิงเห็นแมสเซจหรือหนิงเห็นภาพเนี่ยมันเหมือนตัวชามันเหมือนวูบ มันบอกไม่ถูกอะค่ะมันน้ำตาไหลโดยที่ไม่รู้ตัวว่าน้ำตาไหลได้ยังไงแล้วหนิงก็จะหันไปมองหน้าลูกแล้วหนิงก็จะพูดกับลูกว่าแม่จะอดทนและแม่จะเข้มแข็งแม่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อหนู
ตัวพี่จินเองมั่นใจแค่ไหนคะว่าจะไม่กลับไปข้องเกี่ยวกันอีกเพราะว่าระยะเวลาแค่10
ค่ะ
วันเองที่เราเลิกคุยกันมา
โอ้ผมเวลาถ้าผมไม่ยุ่งกับใครผมจะไปเลยครับไม่ต้องห่วงเลยฮะ
แล้วนี้ถ้าทางเขายังแบบโทรหา
ตามผมไม่เจอครับ
เรียกว่าเลิกเจ้าชู้เลยไหมคะ
ไม่เลิกครับเลิกไม่ได้ เจ้าผมถ้าผมบอกว่าเลิกเจ้าชู้ใครจะเชื่อบ้างเนี่ยได้ผู้ชายอยู่นี่เต็มไปหมด
จินคะจินมีความตั้งใจว่าหลังจากที่
คือจะเจ้าชู้โดดแบบมี limit ใช้แค่สายตามอง
จินคะ น้องจินตั้งใจไหมว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กระทบกับครอบครัวเราอย่างนี้มันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวของเรา
ผมจะไม่ให้มันเกิดอย่างนี้กับครอบครัวอีกแล้วฮะเพราะว่ามันกระทบลูกผมเวลาที่แม่เครียดน้ำนมลูกมันก็จะออกมาเป็นพิษ เดี๋ยวลูกมันจะกลายเป็นเด็กเกเรครับ ก็ อะไรก็ได้ที่ไม่กระทบเข้าลูกกับครอบครัวเนี่ย นะฮะผมไม่ให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่มีทางให้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่า ครั้งนี้ก็ แรงพอสมควรแรงมาก ก็เลยต้องไปสักชื่อลูกไว้ตรงแขน ไว้เตือนใจเวลาจะทำอะไรเร็วๆ
สักเลยหรือว่าเพ้น
สักครับ
สัก
ไม่นานมากครับ
ตอนแรกบอกว่าให้ไปสักที่หน้าผากเลย
สักหน้าผากเดี๋ยวมองไม่เห็น
นะเอาไว้เตือนใจ
หนิงจ๋าหนิงหนิงหนิง
คะเห็นเขาสักแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บครับ
ค่ะ
เห็นเขาสักขนาดนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
หนิงก็แซวเขาแล้วหนิงก็จะโทรไปบอกคนสักให้เขาว่าสักชื่อหนิงไว้ที่หน้าผากดีกว่า
ตั้ง